ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงและก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาพี่น้องครับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับพลอยใสฟาร์มครับผม มื้อนี้เพิ่นมีงัวชุดใหม่มาฝากพี่ฝากน้องนี่อ่าก็ได้ให้ได้เดินพอสมควรอยู่ครับพี่น้องครับเป็นงัวใหม่เฟรมใหญ่ๆเลยนะครับเด้อซึ่งเป็นงัวสาว เอฟ หนึ่ง ครับผม พิกัดนะครับก็อยู่ที่บ้านเปลือยตำบลหนองโก อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับผมนี่แหละงัวสาวน้อยมื้อนี้มีแต่โตโครงสร้างใหญ่ๆงามๆครับพี่น้องเป็น เอฟ หนึ่ง นะครับ เดี๋ยว Boonchoo สิพามาเบิ่งว่าชุดนี้นี่ราคาแต่ละตัวนี่เพิ่นจะเปิดมาเท่าไหร่เด้อครับพี่น้องครับ เอาไม่เสียเวลาครับจะ พาไปพูดคุยทักทายกับทางเจ้าของคอกกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้มีมาให้จักตัวครับจอยครับ
มีห้าสาวค่ะ
ห้าสาวด้วยครับพี่น้องครับเอางามๆทั้งนั้นครับอ่ามื้อนี้จะจะเริ่มจากตัวไหนครับผม
เอาเอาตัวนี้ก่อนก็ได้ค่ะ
เอาเริ่มจากตัวไหนตัว
ตัวตัวนี้ก็ได้
เอา ซี สองแปด นี่นะครับพี่น้องครับ
จ้าสี่สองแปด
ซี สองแปด นี่ลูกพ่อไดครับผม
เป็นลูก เค เอฟ สามหนึ่งค่ะ
อ่ะเป็นลูก เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับคู่นี้งามๆนะครับเด้อเอา ซี สองแปด กันเนาะเอาเค
ค่ะ
เอฟ สามหนึ่ง นะครับพี่น้องครับอ่า เค เอฟ สามหนึ่ง โอ้ทันนี่พี่น้องครับนี่ เอา เค เอฟ สามหนึ่ง น้องเขาอายุเท่าไหร่ครับ
ได้สิบห้าเดือนค่ะ
ได้สิบห้าเดือนนะครับกำลังที่เป็นสาวพี่น้องครับส่วนสูงน้องเขาอายุเท่าไหร่แล้วนี่
ประมาณ ร้อยสามสิบห้าถึงร้อยสามสิบเจ็ดนะคะ
ร้อยสามสิบห้าถึงร้อยสามสิบเจ็ดนะครับพี่น้องครับนี่แหละ ตัวนี้นี่จอยเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ห้าหมื่นเก้าพันบาทค่ะ
อ่ะตัวนี้ห้าหมื่นเก้านะครับใหญ่ยาวดีนะครับ อ่ะตีเบอร์ เป็น เอฟ หนึ่ง ให้แล้วนะครับเนาะเห็ดเขาให้แล้วนะครับเด้อเราจะพาเบิ้ง อ่ะทั้งไทยนะครับพี่น้องครับอันนี้ นี่เด้อ อ่ะนี่แหละห้าหมื่นเก้าต่อรองเอาอีกแล้วก็ส่งให้ฟรี
ค่ะแล้วก็ส่งฟรีภาคอีสานให้ค่ะ
ทั่วภาคอีสานนะครับนมมอมีติงนะครับพี่น้องครับเอาฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้นะครับจ๊ะครับ
ศูนย์หกสามเจ็ดสามสี่
ครับ
สองสามสองหกค่ะกะบัตรเฟซบุ๊กก็เป็นพลอยใสฟาร์มค่ะ
ครับ ครับผม
ภาษาไทย
อ่ะ นี่นะครับเด้อเดี๋ยวติดพันยางเบิ้งง้อมอ้อมครับพี่น้องครับนี่ เค เอฟ สามหนึ่ง ห้าหมื่นเก้านะครับพี่น้องครับเดี๋ยวมันช่วยสิเบิ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะอ่ะอันนี้วะเออนี่ด้านนี้นะครับพี่น้องครับ อ่ะ นี่เด้อ เอานี่ผู้ใดอยากจะได้ตัวนี้นะครับพี่น้องมาเอาเลยนะครับ อ่ะ อึ๊บอ่ะเอาดีๆเออนี่ อ่ะ นี่นะครับพี่น้องเอาหูสั่นๆนี่แหละครับผมเบื้องหนอกใหญ่ๆหลังยาวๆนี่ครับ อ่ะ อึ๊บหาหมื่นเก้าเด้อพี่น้องเด้อตำหนิบ่มีนะครับเนาะ
รับประกันตำหนิให้ทุกโตค่ะ
รับประกันตำหนิทุกตัวอันนี้คือตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องครับตัวจริงๆนี่ตัวย่างใหญ่เลยนะครับเนาะ อ่ะเบิ้งเดี๋ยวคู่กันนี่ก็ปานแฝดครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิพาเบิ้งอีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้องเด้อนี่มาเบิ้งตัวนี้บ่ตัวนี้ลูกพ่อได้ครับนี่
ตัวนี้ก็เป็นลูกของ เค เอฟ สามหนึ่ง ค่ะ
ตัวนี้ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง คือกันนะครับตัวนี้น้องเขาจะเดือนหรอครับ
ไอได้สิบห้าเดือนค่ะ
ตัวนี้สิบห้าเดือนนะครับหนังหนาๆจนๆยาวๆคือกันครับพี่น้องครับอายุซ้ำกันปานงัวแฝดพี่น้องครับหมายเลขสี่สองเจ็ด อ่านี่นะครับเด้ออ่ะหมายเลขสี่สองเจ็ดเออ สูงเท่าไหรครับตัวนี้
สูงประมาณร้อยสามสิบห้าถึงร้อยสามสิบเจ็ดค่ะ
สูงใกล้เคียงกันนะครับพี่น้องครับตัวตัวนั้นหาสิบเก้าตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ก็เปิดไว้หาหมื่นเก้าพันค่ะ
อ่ะตัวนี้คู่นี่ตัวละหาหมื่นเก้าเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวให้เห็น
ค่ะลดได้ก็แล้วก็ส่งฟรีภาคอีสานให้
ให้เห็น ครับเดี๋ยวให้เห็นแบบแพ็คคู่อีกที่หนึ่งนะครับตัวละหาหมื่นเก้าต่อรองได้อีกแล้วก็ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวสิพาเบิ่งไกลๆตัวนี้ตัวนี้เฮ็ดเขาให้จนแผลหายเลยเด้อพี่น้องครับนี่หายแล้วนะครับ รูปร่างหน้าตานะครับเนาะเอา เบิ่งเอาไกลๆนี่แหละ โครงสร้างแข้งขายาวๆนี่ครับพี่น้อง เอาไปโดนครับพี่น้องคู่นี้ นะครับเด้อเดี๋ยวสิพาเบิ่งทางไทยนะครับเนาะ นี่นะครับ อ่า อ่านี่นะครับเด้อเดี๋ยวสิพาเบิ่งถ่ายเครื่องดำนะครับเบิ่งอีกครั้งหนึ่งเบิ่ง อ่ะการก้าวเดินกับบ่มีปัญหานะครับเอาตัวใหญ่ดีอยู่ครับพี่น้องครับ หาหมื่น เก้านะครับเนาะ ตัวนี้ก็บ่มีตำหนินะครับ
บ่ค่ะ
นมกับบ่มีติ่งที่พี่น้องอ่ะ นี่เด้อตัวใหญ่เด้อครับตัวจริงนี่พี่น้อง อ่ะมาเบิ่งเอานะครับเนาะสองตัว จัดแบบแพ็คคู่ไปเลยครับผม อ่ะหางไม่ดอกไม่แซมนะครับ เดี๋ยวบนชุดสิภาพเบิ่งตัวต่อไปครับเอาตัวไหนครับ
ตัวสี่สองหกค่ะ
อ่ะเอาสี่สองหกนะครับตัวนี้แดงใหม่แล้วก็ตัวอ้วนๆตันๆนะครับเนาะสี่สองหก อ่ะ ตัวนี้แดงดีนะครับลูกพอได้ครับเจ้าตัวนี้
ตัวนี้เป็นลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกค่ะ
ลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกแดงดีแล้วก็ตัวเต็มดีขึ้นกันนะครับเนาะ ซี วาย ศูนย์เก้าหกหมายเลขสี่สองหกอ่าน้องเจ้าเดือนนะครับ
ได้สิบเอ็ดเดือนแล้วค่ะ
อายุสิบเอ็ดเดือนนะครับพี่น้องสิบเอ็ดเดือนนะครับเนาะ ตัวเต็มดีแล้วนะครับสูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
สูงประมาณร้อยสามสิบบวกค่ะ
ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบบวกนะครับตัวนี้ไอ้จอยเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นเก้าพันค่ะ
ตัวนี้สี่หมื่นเก้าพันนะครับเด้ออ่ะนี่แหละเราบนชุดสิผ้าเบิ้งนะครับเนาะอีกขันหนึ่งแดงดีครับตัวไหนพี่น้องครับ ตัวยาวเลยล่ะตัวนี้ก็ได้อ่ะนี่เบิ้งอีกขังหนึ่งนะครับเนาะนี่ อ่ะแข้งขาหน้าขาดำเลยนะครับเนาะ นมบ่มีติงเดี๋ยวให้เบิ้งอ่ะค้นหางกับไถ่นะครับพี่น้องใส่ละ อ่ะนี่เด้อเราจะพาเบิ้ง เบิ้งแผ่นหลังย่างเต็มนะครับเนาะ เดี๋ยวผมช่วยภาพเบื้องท้ายพี่น้องเห็นป่ะเออนั่นเงาหางง่ายๆท้ายเต็มๆนี่ครับผม ราคาเพียง สี่หมื่นเก้าพัน เองนะครับอยากจะได้งามๆมาเลือกเอารถพี่น้องครับ นี่อ่ะเบื้องชัดๆอีกที่หนึ่งนะครับ นี่นะครับเด้อ เบื้องเอา สี่หมื่นเก้าพัน อ่ะ เห็นชัดไป นี่ อ่ะเดี๋ยวพาเบื้องตัวต่อไปครับ ตัวต่อไปเอาตัว
ค่ะ
ตัวไหน
เอาตัวนี้ก่อนก็ได้
เอาตัวนี้นะครับเนาะ ตัวนี้กับตัวลึกดีขึ้นกันครับตัวนี้ลูกของไอ้พ่อตัวไหนครับ
ค่ะ เป็นลูกอันดามันค่ะ
ลูกของอันดามันนะครับพี่น้องครับลูกของอันดามัน นะครับอายุตั้งเดือนแล้วครับ
ได้สิเข้าปีแล้วค่ะ
จะเข้าหนึ่งปีนะครับพี่น้องอ่า นี่แหละหูสั้นๆนี่แหละครับพี่น้องครับ ตัวนี้จอยเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้สี่หมื่นห้าพันบาทค่ะ
อ่ะตัวนี้สี่หมื่นห้านะครับเขาเฮ็ดให้เรียบร้อยแล้วเด้อครับเด้ออ่ะแผลหายแล้วนะครับเนาะนี่สี่หมื่นห้านี่ นี่นะครับเด้อตัวนี้ลึกดีเด้อพี่น้อง อ่ะ นี่ยื่นขึ้นดีๆตัวบอกง่ายนะครับตัวนี้ก็ได้สี่หมื่นห้านะครับพี่น้องครับ สี่หมื่นห้า นี่เด้อ เดี๋ยวจะพาเบิ้งถ่ายหมายเลขสี่สองเก้านะครับ เบิ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะ เบิ้งแผ่นหลังนะครับ อ่ะนี่เด้อ แข้งขากับบ่มีปัญหาแล้วครับ อ่ะจะพาเบิ้งอีกครั้งหนึ่งพี่น้อง เออ อ่ะนี่เด้อโอเค อ่ะนี่นะครับ อ่ะ ตัวนี้สี่หมื่นห้าเออนี่ตัวใหญ่เลยครับพี่น้องครับตัวนี้เอาอยากได้ตัวใดมาเลือกเอาเลยนะครับนะ นี่ ให้เบิ่งมุมนี่เห็นความสมส่วนความยาวความสั้นเป็นในพี่น้องครับอ้าวนี่แหละ ตัวต่อไปครับผม
ค่ะ ตัวเนี่ยค่ะ สี่หนึ่งสี่
ตัวนี้มีอีกตัวนึงนะครับข้างหลังนี่พี่น้องครับ อ่ะ เดี๋ยวนะ ตัวนี้นี่ ตัวนี้นี่ลูกเอ่อ
ลูก เค เอฟ สามหนึ่งค่ะ
ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับพี่น้องครับ อ่ะอายุจักเดือนแล้วครับ
ในปีหนึ่งค่ะ
ได้ปีหนึ่งนะครับพี่น้องครับอายุหนึ่งปีนะครับเนาะเท่ๆอ่ะ สูงกันที่ร้อยสามสิบกว่าแล้วมั้งตัวนี้เนาะ
ค่ะ ประมาณร้อยร้อยสามสิบสามถึงร้อยสามสิบห้าได้ค่ะ
ร้อยสามสามถึงร้อยสามสิบห้าได้เด้อครับพี่น้องครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้กระลำยาวคือกันพี่น้อง เอฟ หนึ่ง หมายเลขสี่หนึ่งสี่ไอตัวนี้จอยเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้สี่หมื่นห้าพันบาทค่ะ
ตัวนี้สี่หมื่นห้านะครับพี่น้องครับสี่หมื่นห้านะครับเนาะ เอาเห็นด้านข้างแล้วบนช่วงสิ พาเบิ้งไกลๆทางนี้นะครับเฮ็ดเขาให้เราได้พี่น้องเด้อขอบหูดำๆเลยนะครับเนาะ นี่ นี่นะครับเด้อสี่หมื่นห้านะครับเนาะ นี่อยากได้ตัวใดมาเบิ่งเอานะครับ เดี๋ยวจะพาดูท้ายนะครับเด้อเอาเบิ่งถึงมุมไกลๆมุมไกลๆน้ำนะครับพี่น้องครับ นี่แหละเครื่องดำๆนี่แหละครับผม อ่ะ เบิ่งมุมไกลๆไป สี่หมื่นห้านะครับเนาะตัวนี้ อ่ะ อ่ะอยากได้ตัวไหนมาเลือกมาชมเอาพี่น้องครับ อ่ะ สี่หมื่นห้าเด้อ อ่ะเออเห็นด้านนี้นะครับอันนี้ อ่ะ อ่ะวันนี้ก็มีให้แค่นี้นะครับเนาะ
จ้า
อ่ะนี่นะครับ อยากจะยกอยากจะมองไปก็โทรสอบถามเบื้องได้นะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ